เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมวัชระ ยาวอหะซัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1อำเภอเมืองและอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสพรรครวมไทยสร้างชาติครับท่านประธานครับ วันนี้ผมขอหารือเรื่อง การบริการหลังน้ำท่วมจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับนราธิวาสได้ประสบอุทกภัย น้ำท่วมครั้งใหญ่นะครับ ท่วมสูงหลายเมตรนะครับสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางไร่นาบ้านเรือนนะครับและก็สถานศึกษาต่างๆนะครับโดยเฉพาะวันนี้ ผมก็ได้รับการร้องเรียนจาก อานนท์กำนันอานนท์นะครับลอตันหยงนะครับท่านก็เป็นห่วงเรื่องรั้วโรงเรียนนะครับเพราะว่าเขตผมเนี่ยปรากฏว่ารั้วโรงเรียนเนี่ย พังกันหลายสิบแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านโคกแมแนโรงเรียนบ้านมะนังกาหยีโรงเรียนบ้านโคกซูมุจะและเกาะนะครับโรงเรียนบ้านโต๊ะนอทุ่งโต๊ะดังเฉพาะเขตผมก็เป็น10นะท่านประธาน แล้วถ้า13เขต ของ3จังหวัดชายแดน เยอะนะครับท่านประธานครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ3จังหวัดเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนตาลิกาโรงเรียนปอนเนาะ วัดนะครับโดยเฉพาะวัดลำพูนะครับพังเป็นแถบ นะครับสงสารเด็กนักเรียนผมเป็นห่วงนะครับเพราะว่า โรงเรียนเขต หนึ่งของผมส่วนใหญ่จะเป็นเขตภูธรไม่ใช่ชุมชนเมืองหรือเขตเทศบาล ผมเป็นห่วงเรื่องงูพิษสัตว์ร้ายครับท่านประธานครับ ต้องรีบสร้างนะครับรั้วโรงเรียนอย่างในภาพก็เห็นนะครับว่าหนังสือหนังหาเนี่ยเสียหายหมดนะครับ อาคารนะครับโคลนอะไรชาวบ้านช่วยได้ครับโต๊ะเรียนอะไรเราประกอบชาวบ้านช่วยนะครับผอ.หลายๆท่านก็เป็นห่วงนะครับโดยเฉพาะผมก็เข้าไปดูตลอดแล้วก็ได้เห็นนะครับว่าความทุกข์ยากของเด็กนักเรียนผมเป็นห่วงครับว่าภัยอันตรายจะมาถึงนะครับโดยเฉพาะกำนันเองท่านบอกว่าหัวท่านนี่หนัก350กิโลนะครับโดนงูจงอางกัดท่านบอกว่าต้องรีบช่วยรีบแก้ครับหลายๆเรื่องในจังหวัดนราธิวาสวันนี้ท่านผู้ว่าเองก็ทำงานได้รวดเร็วทันใจนะครับสอบต.ก็ ลงไปช่วยถนนหนทางนี่เสียหายเยอะเป็นน้อยเลยครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ